โอเคครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวละครกันก่อนเลยนะครับผม ตัวละครที่แนะนำนะครับสำหรับสายไต่แรงโซโล่นะครับสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนะครับลุงจะแนะนำนะ
Okay.
โดยเฉพาะคนที่เล่นไม่เก่งนะครับ ที่ว่าไม่ชอบบู๊นะฮะก็คือ
It's all in the mind.
ตัวละครแรกก็คือทางด้านของ K นะครับผม ความสามารถของ K คืออ่าเป็น เอช พี สามารถเปลี่ยนจาก อี พี เป็น เอช พี ได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆนะ ถือว่าโกงมากๆนะครับผม อ่า อี พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในเวลตันนะครับผม cooldown สลับโหมด สาม วิเท่านั้นเอง ถือว่าโกงมากๆนะครับผม แล้วก็อ่า skin combo กับ K นั่นก็คือเคนลี่นะฮะ น้องเคนลี่นะฮะ เดี๋ยวดูความสามารถน้องเคนลี่ก็ คือ
Let's warm up.
เมื่อใช้ปุ่มวิ่งก็ทำให้เราวิ่งไวขึ้นเคนลี่เนาะ แล้วก็ที่โกงที่สุดที่ต้อง
Okay.
combo ด้วยนั่นก็คือทางด้านของตัวนี้นะฮะ อ่าแม็กซิมนั่นเองนะครับ แม็กซิมเป็นตัวละครที่โกงมากๆสำหรับ patch นี้นะ เพราะว่าพันยาไวมากๆนะครับ พันยากินเห็ดอัพเกาะเนี่ยไวมากๆ ใช้ อ่าพันยาไวขึ้นตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าไวมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้เลยก็คือ
Keep climbing those scales.
คาเพล่านั่นเองนะครับน้องๆ คาเพล่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และ skill ฟื้นฟูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ถือว่าโกงมากๆนะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ลุงแนะนำนะฮะ นั่นก็คือ นากน้อยนั่นเองนะครับผม เจ้าอัพแอร์ของลุงนั่นเอง ไปดูความสามารถของนากน้อยกัน ความสามารถของนากน้อยคือ เมื่อใช้ปืนฮิวหรือกระเป๋าพยาบาล หรือว่าการพันยานั่นเองนะฮะ จะได้รับ อี พี เพิ่มถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของค่า อี พี ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ เราได้ อ่า อี พี คือเห็ด เราได้ อี พี จาก อี พี หรือเห็ดจาก K หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็เวลาเราใช้เครื่องออกซิเจนหรือว่ากาวนะ หรือว่ากัญชาที่น้องๆเรียกกันนะ เพิ่มขึ้นมา ตัว K ก็สามารถเปลี่ยนจากเห็ดให้ เป็นเลือดได้อีกนะครับผม ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผม สำหรับคอมโบ สี่ ตัวละครนี้ มา โอเคครับ เดี๋ยวลุงจะลองไปลงแรงให้น้องๆดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับน้องๆนะ ไป กดที่เป็นแรงนะฮะน้องๆนะ กองไฟไม่ต้องก็ได้นะฮะ กองไฟไม่ต้องก็ได้นะ กองไฟไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ ใช้ตาล่าก็ได้ เผื่อเราสังหารได้จะได้เกาะได้เลยเนาะ ไป จัดการไปเลย โอเคครับน้องๆนี่อยู่ในแมตช์จัดอันดับนะครับน้องๆนะ การโดดนะครับน้องๆลุงอยากให้น้องๆเลือกโดดไปให้ไกลที่สุดจากแผนที่นะน้องๆนะ ส่วนลุงก็จะลงบ้านเกิดของลุงนะ ถนัดตรงไหนก็ลงตรงนั้นได้เลยนะฮะลุงก็จะลงตรงนี้เลย แล้วก็ฟาร์มของให้ไวที่สุดนะครับ ไม่บวกต้นเกมนะน้องๆนะ สำหรับคนที่บวกไม่เก่งชาร์จไม่เก่งเนี่ยน้องนะ เราจะ save แต้มนะครับ เราจะไม่โง่ต้นเกม พยายามอยู่รอดให้ได้ นานที่สุดนะน้องๆนะ เพราะมันคือเกมเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบนี้คือ ไม่เก่งนะ ไม่พัฒนาขึ้น เจอตัวครับ ได้หนึ่งตัวแล้วลุงยังไม่เก็บตาร่านะครับน้องๆน้องๆสังเกตดู อี พี ของลุงนะ อี พี ลุงขึ้นมาแล้วนะฮะ อี พี มานะ มันจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับเค เคลลี่ก็มีส่วนสำคัญในการเก็บของเนาะ วิ่งไวๆหน่อย พยายามเล่นลูกซองนะ เพราะเราจะเก็บยาไม่ได้เอาพาโลมามานะฮะ น้องๆต้องมีหูฟังที่ดีนะครับผม ยิ่งได้คิวต้นเกมแบบนี้แล้วสบายเลย โอเคครับน้องๆพอถึงจุดตรงนี้แล้วดูเลือดนะฮะ ดู อี พี นะ อี พี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่า วงยังไม่บีบ ลุงจะเปลี่ยนเป็น เอช พี ทันทีนะ เอาไว้เผื่อชาร์จนะครับ เลือดเราจะเด้งขึ้นทันที
Okay.
ตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อเลย โอเคครับน้องๆลุงจะฟาร์มแค่จำกัดนะฮะ ยาสี่กล่องเนาะ แล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งคิวนะครับผม ของค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะฮะ หมวกสามเกาะสองได้อยู่นะฮะ ถือลูกซองอยู่บนบ้าน โอเคครับน้องๆวงแรกมาแล้วนะครับ น้องๆดูที่เอ่อ อี พี หรือว่าเห็ดของลุงนะครับ ลุงเปิดทางด้านของ อี พี โหมด อี พี ของ K ไว้นะฮะ มันจะไม่ลดนะครับ มันจะเด้งขึ้นตลอดฮะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตลอดนะ เห็นไหม อ่า โกงไหม นี่ถือว่าโกงมากๆนะครับ ก็คือเราอยู่ในวงแรกได้สบายๆเลยฮะ เลือดก็ไม่ลด อ่า เป็นไงล่ะ สุดยอดนะครับผม สบายเลย ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับวงแรก สบายๆนะครับ คนเหลือสิบแปดคนละ แต่เล่นแบบนี้มันจะไม่ฝีมือจะไม่พัฒนานะครับน้องๆ เพราะว่า เราสายแอบ อ่า ลุงเห็นเห็ดด้วยครับน้องๆ เห็ดที่สำคัญมากๆสำหรับเคนะครับ เพราะว่าเคสามารถเปลี่ยนจากเห็ดเป็นเลือดได้นะฮะ อ่าวงสองเริ่มแล้วนะครับน้องๆน้องๆดูเลือดเริ่มลดแล้วนะ วงสองจะกินสองนะครับผม กินเห็ดหนึ่งกินเลือดหนึ่งนะครับผม เวลาเราเลือดหมดเราก็จะเปลี่ยนเป็น เอช พี นะครับน้องๆเพื่อจะเพิ่มเลือดให้กับตัวเราเองนะฮะโอเคครับจะเข้าวงสามแล้ววงนี้กินเจ็บนะครับกินแปดครับ
Okay.
กินเลือดเจ็ดแล้วก็กินเห็ดหนึ่งนะน้องๆนะ ลุงจะลองพันยาให้น้องดูนะครับดูความสามารถของคาเฟล่านะ นี่โอ้โห เพิ่มเป็นร้อยเลยนะน้องๆแล้วก็เห็ดก็ขึ้นเห็นไหมครับน้องๆเห็ดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเห็ดจากทางด้านของสัตว์เลี้ยงเรานะฮะ โอ้ลุงเข้าบ้านก่อนแล้วครับ ไม่ค่อยถูกกับเลดโซนเลย อ่ะให้น้องดูนะ พันยานะดูสิ โอ้โหโกง พันยาไวมากแม็กซิมก็พันยาไวนะฮะน้องๆ กด เค ด้วยแล้วก็พันยาด้วยน้องๆดูโอ้โห นะฮะวงสามนะวางยา เลือดเด้งขึ้นตลอด เห็นไหมเลือด เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เอช พี ปุ๊บเลือดเข้าตลอดเลยนะน้องนะ เห็นไหม นะเห็นไหม เราจะได้เห็ดจากทางด้านของนาคน้อยนะฮะแล้วก็เห็ดก็จะเพิ่มของคาเฟล่าด้วย อ่ะพันให้ดูอีกที ดูเห็ดขึ้นนะฮะเห็ดกับเลือดเห็นไหม โอ้โหโกงครับ ไป ที่เหลือก็อยู่ที่ความสามารถของน้องๆแล้วนะฮะว่าจะเอาที่หนึ่งได้หรือเปล่า แต่ลุงไม่ค่อยได้ฮะลุงได้ฆ่าได้ตัวหนึ่งลุงก็สุดยอดแล้ว ใจเย็นๆนะครับน้องๆนะเวลาลงแรงไม่ต้องรีบครับ เห็นไหม
อัดตัวโนหนึ่ง
ลุงก็เปลี่ยนเป็นเลือดทันทีนะฮะ
น่ะเหมือนมึงเหวออะ
โหยหาความรักความเมตตา
นี่เห็นไหมนะครับน้องๆบวก นะครับผมตายอีกสี่นะฮะสองคิว แค่นี้ก็บวกแล้วนะฮะ ก็โอเคครับน้องๆสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งเหมือนลุงนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไต่แรงค์ได้นะครับ
Okay.
รับรองว่าบวกทุกเกมนะฮะตัวละครก็อย่าลืมนะฮะมี เค คาปิล่าแม็กซิมแล้วก็เคลลี่นะฮะ โกงมากๆสำหรับสายนอกหมอกเช่นลุงนะฮะน้องๆโอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วมีอะไรเทคนิคอะไรดีๆลุงก็จะมาทำคลิปสอนน้องๆอีกเช่นเคยนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ